รู้ได้ไงว่าเขายังไม่เห็นค่าเรา คนไม่เห็นค่าจะมี 2 อย่างนะครับ เขาไม่เห็นค่าคุณจริง ๆ อย่างที่ 2 คุณยังไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเห็นค่าแล้วเขาจะเห็นได้ยังไง เดินผ่านแวบหนึ่งกูสวยรักกูยังเห็นค่ากูยังมึงต้องยอมตายถวายชีวิตเพื่อกูบ้าแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง คนเห็นค่าไม่เห็นค่าวัดจากตรงนี้เลย moment เวลาที่เราเห็นค่าใครเราจะเอาเขามาอยู่ใน moment หรือเวลาที่มีค่าในชีวิตเรานะเวลาที่มีค่าในชีวิตเรามีอะไรบ้างวันเกิดปีใหม่วาเลนไทน์วันครบรอบวันที่เราดีใจรับปริญญา วันที่เราแบบว่า success ในชีวิต วันที่เรานั่งทุกข์อยู่อะไรแบบนี้นะครับวันพวกนี้เป็นเวลาที่เป็นเวลาเขาเรียกพิเศษนะครับของชีวิตเขาเรียก moment สำคัญละกันนะครับเราต้องการคนสำคัญ moment สำคัญเหมาะกับคนสำคัญเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณได้แค่แบบไปกินสุกี้ข้างทางอะไรข้างทางนั้น moment ไม่สำคัญ แต่ที่ผมพูดมาถ้า moment สำคัญเขาเอาคุณไปหมดแสดงว่าเขาเห็นค่าคุณ บางทีเขายังไม่เห็นค่าอย่างที่ผมบอกว่าคุณยังไม่ได้สร้างค่าให้เขาเห็น การที่ไปวิ่งไล่ตามเขานั่งรอเมื่อไหร่จะรักกูหลงกูอะไรแบบนั้นไม่ได้ผลหรอกเล่นของเล่นของบงเบอร์อะไรก็ไม่ได้ผลหรอกลองมาเรียนคอร์สผมชื่อหลงดูสักหนึ่งที แล้วคุณจะสร้าง moment สำคัญเหล่านี้ขึ้นมาในชีวิตของคนได้ และในสมองเขาก็จะมีคุณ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 เรียงอยู่เป็นชั้นลำดับความทรงจำแล้วเดี๋ยวสักพักนะ ต่อให้คุณจะทิ้งเขาเขาจะวิ่งไล่ตามคุณสมชื่อคอร์สชื่อหลงลองไปเรียนดูครับเป็น Dark Psychology